คัดก่อนนะคะ คัดเลือกเอาลูกที่ไม่เป็นแมลง ลูกที่แข็งแรงไม่เน่า ลูกต้องเป็นลูกที่แข็งเท่านั้นนิ่มไม่ได้นะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ พอตอนเช้าหลังจากที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ เราก็ เอามาผึ่งสะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะเอามาใส่ถัง ใส่ถังแล้วก็โรยเกลือทีละชั้น ทีละชั้นจนครบสิบ อันปริมาณนะคะก็คือเกลือนะคะ หนึ่งจุดหก โลนะคะ คือโลครึ่งกว่าๆและกับลูกบ๊วย สิบ โลค่ะ แล้วก็ถังใหญ่ๆนะคะ ใส่ในถังเดียว แต่ว่าโรยเกลือทีละชั้นอย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอนะคะ แล้วก็พอขั้นตอนอันนี้แล้วพอเราทำเสร็จเราก็เอาพลาสติกคลุม เอาหินหนักๆ ประมาณ ห้า โล หก โล สิบ โลก็ได้นะคะ แต่ว่าประมาณ ห้า โลกำลังดีนะคะ แล้วก็ไปไว้ในที่ร่มค่ะ แค่นี้เอง ไว้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ หลังจากที่ หนึ่ง เดือนแล้วเราก็จะเอา